สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาล้างแอร์ SAMSUNG นะครับ
ซุ่มซุ่มบีบีที่บีบีพูดกับอันนั้น
ใช่ แอร์ SAMSUNG เป็น
ซุ่มซุ่ม
แอร์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัวอินเวอร์เตอร์นะ จะเป็นรุ่น นี่นะเป็น 9,000 BTU นะ รุ่น AR10KCFHGWKN นะ
พ่อ
ก่อนเริ่มทำงานนะเราจะต้องเปิดแอร์ทดสอบก่อนครับว่า มันมีความเย็นหรือเปล่านะ
เนี่ยเข้าห้องนี้
จากตัว
เลยครับเปิดพัดลมเลยลูก พัดลมอยู่ด้านหลังนะคะ
มันมีความเย็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มล้างแอร์กันเลยนะผม ทีนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มงานนะครับเมื่อเราเช็คความเย็นของแอร์เรียบร้อยแล้วว่าแอร์เย็น บานสวิงทำงาน สามารถปรับความเร็วพัดลมกงของเราได้ว่าแอร์นี่ปกตินะฮะ step ต่อไปคือเราจะต้องเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน เบรกเกอร์ลงก็นี้ ผมจะเริ่มแกะอุปกรณ์ทีละชิ้นเลยนะครับแอร์นี่เป็นแอร์ SAMSUNG นะครับเป็นแอร์ธรรมดานะครับเป็น 9,400 BTU นะครับผม เราจะเริ่มเลยนะ อันนี้ก็ดึงให้เราออกแกะมาตรงๆนะ ฟิลเตอร์มันจะอยู่ด้านหลังนะเห็นไหมสกปรกมากเลยเห็นไหม สกปรกมากเลยอยู่ด้านหลัง ตัวนี้ถอดออกได้นะ ที่จะแกะมาก็ถอดเงี้ยตัวถอดก็คือ เอามือดันออกมาเงี้ยกดลงไป ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมาโอเคเนาะ มีอยู่2ตัวนี่สกปรกมาก ตัวนี้ฟิลเตอร์ เพื่อนๆสามารถถอดล้างเองได้นะครับประมาณ2เดือนต่อครั้งหนึ่งถอดล้างเองได้ ต่อไปเราจะเช็คไฟนะฮะ เช็คไฟโดยใช้ไขควงเช็คไฟแล้วก็จะมีไขควงเป็นหัวแม่เหล็กนะฮะ เมื่อตัดเบรกเกอร์แล้วไฟจะต้องไม่จ่ายมานะ เหตุที่ต้องเช็คคือเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะเพราะว่าช่างไฟบางคนเขาจะใช้เบรกเกอร์ตัดเฉพาะสาย neutral นะแต่วงจรไฟก็ยังมาเหมือนเดิมอยู่เพราะฉะนั้น ไว้ใจไม่ได้นะ ก็เช็คทุกเฟสเลยนะ ไม่มีเฟสไลน์ไม่มี neutral เฟสไลน์มีโอเคปลอดภัยนะ แอร์ SAMSUNG รุ่นนี้จะมี ซึ่งก็จะมีตัว สายแพรตรงนี้ มีสายแพรตรงนี้ ทีนี้ก็จะมาถอดตัววัดอุณหภูมิออกก่อน อุณหภูมิออก ออก ไปก็ถอดตัวบานสปริงนะครับบานสปริงก็เอามือปรับลงมาเลยนะ ปรับลงมาเลยปึ๊บฮะ มันจะมีเขี้ยวอยู่2ตัวใช่ไหมเขี้ยวตัวนี้ดันเขี้ยวสีดำนี้มาด้านซ้ายแล้วก็ลงมาเขี้ยวสีดำนี้ดันมาด้านขวา ดันลงมากดลงมา ปึ๊บ อันนี้เป็นด้านมอเตอร์นะฮะก็โค้งบิดแล้วก็โค้งลงมาเลย โค้งลงมา นี่ก็ดึงถอยออกมานี่คือบานสวิงนะฮะ ต่อไปทีนี้ เราก็จะขันน็อตออก2ตัวนะ น็อตตัวนี้กับน็อตตัวนี้ โอ้โห เขอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นคอยเย็นนะสกปรก เป็นตัวแลกเปลี่ยนความร้อนในห้อง อันนี้จับเชื้อราจับฝุ่นจับเมือกเยอะมากเลยแล้วก็ข้างล่างเป็นพัดลมกรงกระรอกสาเหตุหนึ่งที่ แอร์ไม่เย็นคือหนึ่งแผงคอยเย็นตันแล้วก็พัดลมกรงกระรอกก็ตัน พัดลมกรงกระรอกตันนี่มันจะไม่สามารถพาความเย็นดันออกมาหาเราได้เนื่องจากว่า ใบพัดลมกรงกระรอกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนใบพัดเครื่องบินปลายเนี่ยมันจะต้องแบบถูกรีดอากาศออกไปแต่ถ้ามันมีเศษฝุ่นจับที่ปลายใบพัดเนี่ย อากาศมันไม่สามารถถูกดันออกมาได้เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่รับความเย็นจากแผงคอยเย็นส่วนตัวนี้ถ้ามันตันนะ มันก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยนความร้อนกับภายในห้องได้เพื่อที่จะดึงอากาศร้อนแลกเปลี่ยนกันไม่ได้สุดท้ายคือแอร์ทำงานหนัก คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักทำให้ค่าไฟเราสูงขึ้นแล้วก็เราก็ไม่เย็นเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือต้องทำการล้างแอร์นะ ล้างแอร์ ทีนี้ แอร์ SAMSUNG ตัวนี้ รุ่นนี้นะใช้วิธีการกดลง โดยใช้อุปกรณ์พิเศษกดลง ใช้อุปกรณ์พิเศษนะเป็นตัว L นะ กดลงแล้วก็ดันดึงหาตัวเอง กดลง กดลงแล้วก็ดันดึงหาตัวเองตัวนี้ มีอยู่1 2 3แล้วก็4นะใช้วิธีการจิกนะ จิกลงแล้วก็ดึงเข้ามาจิกแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวเองฮะจะใช้ตัวนี้ เสร็จแล้วออกมา4ตัวแล้วทีนี้แล้วก็ถอยออกมาตรงๆนะดึงถอยมาตรงๆเลย ทึบ ถอดตรง ปึ๊บ อย่าพวดนะอย่าพวดนะปึ๊บเนี่ยมันจะมีสายแพร สายแพรอยู่ด้านนี้ นี่ก็เอามือล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไปแล้วก็บิด บิดสายแพรกด เป็นปลั๊กนะปลั๊กสายแพรกดแล้วก็ดึง ปึ๊บ นี่นะ เป็นสายแพรเนาะ เป็นสายแพรนี่เป็นแผงรับรีโมท ตัวนี้ จึ๊บ โอ้โหจิงจกตายด้วยเนี่ย จกตายด้วย ทีนี้ก่อนที่เราจะไปล้างนะเราจะถอดแผงรับรีโมทออกนะมันจะมีเขี้ยวอยู่3ตัวแล้วเขี้ยวที่1เขี้ยวที่2เขี้ยว3ดันออก กดดันไม่ใช่ ดันออก เห็นไหมดันออกแล้วก็ค่อยๆขยับออกมา ชึบเห็นไหม เรากดจากตัวนี้ อันนี้เป็นแผงรับรีโมทนะ อันนี้ก็ไปล้างได้ ทีนี้ ต่อไป แอร์รุ่นนี้จะถอดรางน้ำได้นะถอดรางน้ำได้ ถอดรางน้ำเราก็ต้องถอดมอเตอร์ก่อนมอเตอร์ก็จะมีน็อตอยู่ ตัวหนึ่งคือตัวด้านหลังตัวนี้เป็นตัวเขี้ยวเกี่ยวไว้เฉย การปลดมอเตอร์ ปลดใช้มือรองนะฮะ มือรองน็อตเล็กมากนะ ก็ ถอดออกมา ทิ้งไว้ทีนี้ แอร์ SAMSUNG ทุกตัวนะจะมีน็อตล็อกไว้ที่ด้านหลัง แต่ถ้าเป็นการติดตั้งครั้งแรกมันจะมีน็อตล็อกไว้ข้างหลังการเอาออกจะค่อนข้างจะลำบากต้องใช้ไขควงสั้น เราจะดูกันว่า แอร์ SAMSUNG ตัวนี้มีน็อตล็อกไว้ด้านหลังหรือเปล่านะ ทีนี้มันมีน้ำค้างในรางอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเอาถังเปล่ามาใส่น้ำ ตัวรางน้ำไม่มีน็อตนะ ถอดออกมาตรงๆเลยเดี๋ยว ต้องเอา มาใส่น้ำก่อน ตัวรางน้ำไม่มีน็อตนะฮะ ใส่ต่อมา เดี๋ยวให้ดูความสกปรกนะฮะ แต่ตัวนี้ล้างไปปีที่แล้วนะตัวนี้ สกปรกมากเชื่อละ ให้ดูความสกปรก เวลาดึงก็จับดูว่ามีน็อตล็อกหรือเปล่านะ โอเคไม่มีน็อตล็อก ดึงก็จับดึงมาตรงๆเลยนะดึงมาตรงๆเลย ทึบดึงมาตรงเลยตีเป็นน็อตล็อกไม่มี นี่ความสกปรก เดี๋ยวนี้จะพามาดูความสกปรกหน่อยเนาะว่ามันสกปรกยังไงทำไมแอร์ถึงไม่เย็นนะฮะ นี่คือชุดแผงคอยล์เย็นนะนี่คือความสกปรกนะเป็นพวกคราบฝุ่นคราบเชื้อราคราบเมือก ที่ทำให้แอร์ไม่เย็นนะ แลกเปลี่ยนความร้อนในห้องไม่ดีห้องเลยไม่เย็นต่อมาคือพัดลมกรงกระรอก เห็นไหมที่ว่าปลายใบพัดมันจะมีฝุ่นจับ อันนี้ก็เหมือนกันมันจะไม่สามารถพาลมเย็นออกมาข้างนอกได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องล้างคือตัวล้างคอยล์เย็นแล้วก็พัดลมกรงกระรอกแล้วอีกตัวนึงคือ คอยล์ร้อนด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวทำการล้าง เช็คแล้วทีนี้เราจะเริ่มการคลุมผ้าตรงนี้ชุดแผงวงจรไม่ให้โดนน้ำนะ เดี๋ยวดูขั้นตอนตอนต่อไปนะครับผม step ต่อไปนะครับเราเตรียมตัวที่จะคลุมผ้าใบนะก่อนคลุมผ้าใบเราจะ ครอบด้วยถุงพลาสติกก่อนนะครับ เป็นชั้นที่หนึ่งนะฮะครอบเข้าไปก่อน สองก็ใช้ผ้านะเพื่อที่จะตึง มุมมัน ให้มัน เหนียวขึ้นกว่าเดิมไม่ให้มันหลุดได้ง่าย แล้วก็จะคลุมด้วยผ้าใบนะฮะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะฮะ ผ้าใบต้องตึงให้ได้นะฮะถ้าตึงไม่ได้อย่าล้างเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะเลอะนะฮะ ต้องมีความมั่นใจ 100% นะว่าตึงผ้าใบได้นะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะต้องตึงผ้าใบให้ได้ โค้งมาแล้วก็เอาเชือกนะ เชือก ดึงเชือกลงมาให้มันเกี่ยวกับตัว cover ด้านหลังนะ นี่ก็เหมือนกัน โค้งขึ้นมา ล็อกด้านหลัง อันนี้ ต้องมีความชำนาญนิดนึงนะ เช็คผ้าใบนะโอเค จะพร้อมในการ step ต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำกับปั๊มนะเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่คือปั๊มที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นปั๊มล้างแอร์โดยเฉพาะนะครับยี่ห้อ Tasco นะครับ ตัวนี้จะสามารถปรับแรงดันได้จะไม่ทำให้ฟินคอยล์เย็นเราล้มนะครับ ถ้าเราเจอช่างบางคนที่ใช้ปั๊มความดันสูงเนี่ย ที่ไม่ใช่ปั๊มล้างแอร์โดยเฉพาะนี่ฟินคอยล์เย็นล้มแล้วก็เละหมดนะ อันนี้ออกแบบมาเพื่อล้างแอร์ ของฟินคอยล์เย็นโดยเฉพาะนะ จะใช้น้ำถังหนึ่งด้านนี้เป็นด้านดูดนะ อันนี้ดูดด้านนี้เป็นด้านออกโดยจะมีหัว high pressure ด้านนี้ หลังจากนั้นปุ๊บฉีดไปปุ๊บ น้ำเสียก็จะตกลงใน ชุดคุมนะลงมาที่ถังเก็บน้ำเสีย เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผม เราจะฉีดบนลงล่างนะฮะ เพื่อไล่ลงมาข้างล่างจากแผงด้านบนก่อนนะฮะ ฉีดจากบนลงล่างนะค่อยๆไล่มาทีละ แถวลงไปเรื่อยๆนะ ปั๊มพวกนี้ รักษาฟินคอยล์เย็นได้ดีมากนะฟินคอยล์เย็นไม่มีล้มนะ ปลอดภัยสำหรับแอร์นะ ไม่มีล้มนะ เชื้อราเยอะมากเลยนะฮะ การตึงของผ้าใบ 100% นะครับ น้ำตกในถุงผ้าใบ 100% นะครับผม ก็ตึงผ้าใบได้นะ ทีนี้ส่วนสำคัญก็คือแผงด้านหลังนะฮะชอบตันนะฮะแล้วช่างบางคนล้างไม่ถึงนะ แผงด้านหลังสำคัญเหมือนกันนะ แผงด้านหลังก็สำคัญนะ สกปรกนะมือจับดูเนี่ย สะดุดมือเลยนะ คราบสกปรก โอเค step ต่อไปนะเราจะล้างพัดลมกรงกระรอก step นี้สำคัญมากนะครับเวลาเพื่อนๆฉีดพัดลมกรงกระรอกเนี่ยเห็นมันปั่นนะ ปั่นแล้วเศษฝุ่นมันออกมารู้สึกสนุกเลยแต่อย่าลืมนะว่าการปั่นแบบนั้นมันเป็นไดนาโมมันจะจ่ายไฟย้อนเข้ากับแผงวงจร จะทำให้แผงวงจรเราไหม้นะทีนี้ก็เสียหายหลายตังค์เลยนะ 7-8 พันเลยบางแผงนะเพราะฉะนั้น การล้างเราจะใช้ไขควงนะเอาไปขัดใบพัดไว้นะ จะใช้ไขควงไปขัดใบพัดไว้ ใช้ไขควงแบบนี้ขัดใบพัดไว้ ขัดปุ๊บแล้วก็ล้าง เห็นไหม แล้วก็เอาดันแล้วก็เปลี่ยนมุมแล้วก็ล้าง โอเคทำไปเรื่อยๆนะจนมันสะอาดนะฮะ อันนี้ผมมาใช้เทคนิคอย่างหนึ่งนะ ผมฉีดให้มันหมุนไปสักพักหนึ่งแล้วผมก็ฉีดย้อนคืนให้มันหยุด เบรกมันนั่นแหละ อันนี้คือขึ้นกับความชำนาญนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีความมั่นใจก็อย่าทำนะ เดี๋ยวแผงวงจร ไหม้ได้นะ ผมฉีดแล้วผมก็จะเบรก ไปก็ ใช้ปั๊มดันท่อระบายนะเพื่อไล่เศษ ออกไปข้างนอกนะชอบตันนะเอาปลายจุ่มไปที่ปลายท่อเลยนะ โอเค ทีนี้เราก็จะปล่อยให้มันแห้งนะในระหว่างปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ไปล้างตัวพวก cover ที่เราถอดไปเมื่อกี้นะ เราใช้ดูความสกปรกของน้ำนะ เราใช้น้ำเป็นหนึ่งถังนะครับ กับความสกปรกที่โผล่มานะโอ้โห ทั้งเศษฝุ่นเศษเชื้อราเศษแมลงนะ มีแต่ความสกปรกทั้งนั้นนะครับเนี่ย จะต้องล้างนะครับเพื่อความเย็นแล้วก็เพื่อ สุขภาพของเราเองนะฮะ นี่คือฟิลเตอร์ที่เราถอดออกมาล้างนะครับแล้วก็ผึ่งไว้ให้มันแห้งนะ นี่เป็นบานสวิง ส่วนนี้คือรางน้ำนะให้เราถอดออกมาเช็ดแล้วก็ผึ่งให้แห้ง อันนี้เป็นตัว cover ด้านในเป็นตัวเปลือก ยึด support ไว้แล้วก็นี่เป็นตัวปิด ฝาด้านหน้า ให้แห้งนะ หลังจากที่เราไปทำความสะอาดตัวชุดเปลือกด้านนอกแล้วเราก็จะมา เป่าลมเย็นนะให้มันแห้งขึ้นครับผม เหมือนเดิมนะครับผม เป่าพัดลมกลมก็รอบเหมือนเดิมก็จะให้พัดลมกลมก็รอบหมุนนะครับเอามือจับประคองไว้นะ เสร็จแล้วก็ทำการเก็บเข้าไปนะ ก็เช็ดทำความสะอาดคราบเชื้อรานะครับในช่องลมนะ สะอาดแล้วเดี๋ยวจะให้มาดูความสะอาดนิดนึงนะ หลังจากที่เราล้างนะ ของรอบสะอาดเลยนะ เศษฝุ่นเศษคราบเชื้อรามีแล้วก็ช่องลมนี้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดคราบเชื้อราให้หมดนะฮะ นี่คือเป็นแผงคอยเย็นนะ ส่วนคราบที่เป็นคราบดำๆที่เป็นเหมือนจุดๆอย่างนี้คือมันเป็นคราบฝังลึกด้านในแล้วนะผมเพราะว่า แอร์ที่อาจจะใช้มานานแล้วก็ไม่ค่อยได้ล้างนะ มันฝังข้างในแล้ว โอเค สะอาดเลยนะ รับรองเย็นแน่นอนครับผม เสร็จแล้วที่นี้ โอเค ทีนี้เราก็จะใส่บานสวิงนะ บานสวิง เราใส่ด้านมอเตอร์ก่อนนะ ดูเขี้ยวมันดี ด้านมอเตอร์ก่อน ด้านมอเตอร์ แล้วก็จับโค้งเลยนะจับบิด เกี่ยวแล้วเนี่ย โค้งเข้าไป แล้วก็ บิดให้มันเข้าสลักมันหน่อย เสร็จแล้วก็จะใส่ฟิลเตอร์ อันนี้ก็ล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ การใส่ก็ นี่นะ จับด้านที่มันมีเขี้ยวเนี่ยเขี้ยวด้านนี้สอดเข้าไป สอดไปปุ๊บดันไปแล้วก็ดันลงไปให้มันเข้าล็อกนี้ เหมือนกันตัวหนึ่ง ด้านเขี้ยวตรงนี้ ดันลงไป อันนี้คือฟิลเตอร์ที่ เราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ทีนี้การใส่นะใส่ก็ดันเข้าไปตรงๆเลยนะ อย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะทำการ test ระบบแอร์นะครับผมดูกันยกเบรกให้ขึ้นแล้วก็เดินแอร์นะครับ ในช่วงแรกที่เราเดินเครื่องครับจะมีน้ำกระเซ็นออกมาโดยใช้ผ้าบังไว้นิดนึงหน่อย โอเค โอเคนะ น้ำเสร็จก็เช็ดน้ำสิบหนึ่ง เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะออกมา ก็ เสร็จลงมาแล้วครับสำหรับการล้างแอร์ SAMSUNG แบบ ธรรมดานะครับเป็นแบบขนาด 9,000 BTU นะครับรุ่น AR10KCFHGWKN นะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการที่อยากจะล้างแอร์ด้วยตัวเองครับแต่ยังไงก็ตามนะครับต้อง มีความปลอดภัยทุกครั้งในการล้างแอร์นะครับถ้าทำตามขั้นตอนนี้รับรองว่าได้แอร์กลับมาเย็นอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ